สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ในวันที่ สิบแปด นะคะ กุมภาสองห้าหกห้า ให้กับคนทั้งเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ อ่า ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่ คนวันอาทิตย์นะคะ สามใบ สิบแปด กุมภานะคะ คนวันอาทิตย์สามใบค่ะ คนวันอาทิตย์มี Chariot นะคะ มี Tower นะคะ มี The Sun นะคะ อ่า เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะ ก็ จะ ประมาณนี้เลยค่ะ มีเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะเดินทางแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว หรือว่ายวดยานพาหนะเนี่ยนะคะ มันอาจเสียหายก็ได้นะคะ อาจจะแบบว่า รถสตาร์ทไม่ติด รถไปดับกลางทางอะไรนู่นนั่นนี่นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องปุบปับฉับพลัน หรือว่าเดินทางแล้วอาจจะมีพบเจอเรื่องปุบปับฉับพลันที่ทำให้ตกอกตกใจ ก็ต้องระวังตั้งสตินะคะ แต่ว่ามากับ The Sun อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากมายนะคะ ดวงแข็งโป๊กนะนะคะ และยังมีแสงสว่างนำทางอยู่เสมอนะคะ ก็ยังมีโชคดีอยู่นะคะ ขอความ อ่า ขอไพ่ทับพิเศษนิดนึงคนวันอาทิตย์ อ่า นะคะ มีเรื่องของ อ่า อาจได้พบรับพบเจอคนอุปถัมภ์หรือคนถูกใจ อาจมีคนให้เข้าความช่วยเหลือนะคะ ไอ้เข้าให้ความช่วยเหลือหรือว่า อ่ะ มีคนอุปถัมภ์นั่นเอง อาจมีคนมารับมา มารักมาชอบก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ สามใบนะคะ คนวันจันทร์มีเก้าไม้เท้านะคะ มีสี่ดาบนะคะ มี เด็กถือไม้เท้าอีกนะคะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์นะ ก็จะช่วงนี้งานเยอะหรือว่างานมันน่าเบื่อนิดนึงนะคะ บางคนก็ คิดที่จะออกจากงาน บางคนอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะ บางคนก็แค่อารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ บางคนก็ทำไม่หวัดไม่ไหวเนาะ งานเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีบ่นมีอะไรอย่างนี้บ้างเนาะนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เขาบอกว่าช่วงวันนี้ก็จะได้พักผ่อนแล้วนะ หลังจากที่ทำงานมาเป็นอย่างหนักนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขององค์กรนะ องค์กรให้ความเล็งเห็นว่าคุณไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ทำงานทุกอย่างได้ดีนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณจะมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือว่าอ่าเรียกว่าเป็นบริวารที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ อ่านะคะก็จะมีเรื่องของการเงินหรือว่าได้รับเงินนะคะหรือว่ามีคนแบ่งปันอะไรให้นะคะถ้าเราไม่ให้เขาเขาก็จะให้เราประมาณนี้นะหรือไพ่ทักเตือนบอกว่า เธอเวลาเธอมีเธอรู้จัก ให้คนอื่นบ้างแบ่งปันให้คนอื่นบ้างนะคะสร้างพระเดชพระคุณอะไรอย่างนี้นะคะหรือทำบุญบ้างนะอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้นะต่อไปคนวันอังคารสามใบ มีเด็กถือถ้วยใส่ปลามาฝากนะคะ มีเมจิกเชียนนะคะ มีสามเหรียญนะคนวันอังคารก็ไพ่ออกมาสวยมากค่ะนะสวยว้าวเลยนะคะเขาบอกคนวันอังคารบางคน in love อยู่ตอนนี้นะคะหรือว่ามีคนมาแอบรักแอบชอบบางคนก็ได้รับเป็นข่าวดีนะคะเรื่องดีๆนะคะมีโชคนะคะจากคนอายุน้อยกว่าหรือคนที่มีลักษณะคล้ายเด็กนะคะอ่าแล้วก็มี Magician ด้วยเขาบอกวันนี้คุณทำอะไรก็จะ สำเร็จได้โดยง่ายนะคะหรือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ อ่าสังคมให้ความนับหน้าถือตาเชื่อถือนะคะหรือว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะสังคมอวยอยู่ตลอดเวลาว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งนะเป็นเขาเขาเขาสวยนะเขาหล่อนะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะอ่ามีสามเหรียญนะคะจะมีเรื่องของการได้อะไรมาจาก connection นะคะหรือว่ามีเรื่องของการได้พบปะผู้คนวันนี้นะนะคะหรืออาจมีโชคมีลาภจาก connect ก็แหละค่ะหรือว่าบางคนเนี่ยถ้าค้าขายก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำซื้อใหม่พาลูกค้าใหม่มาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนซื้อแล้วไปแนะนำเพื่อนมาซื้อต่อนะคะอ่าบางคนได้เซ็นเอกสารสัญญานะคะโปรเจกต์งานต่างๆนะก็ได้รับการอนุมัตินะคะสามารถทำได้เลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย โชคดีอ่ะดูไพ่สวยมากนะคะสวยอย่างอ้ำพัชราภาหรือว่า สวยกว่านี้มีไหมสวยสวยใครก็แล้วแต่เออนะ Eight of Cups ก็เรื่องของบางคนก็ได้รักดีบางคนก็ได้โชคดีนะคะก็แล้วแต่ได้คนละอย่างพอนะถ้าใครได้สองอย่างก็ถือว่าโชคดีแบบ double นะคะ ต่อไป คนวันพุธนะสามใบ คนวันพุธมี Lobster นะ <laughs> The Moon นะคะ เจ้าชะตาวันพุธเป็น The Moon นะ มี The Fool นะคะนะ แล้วก็ สี่ไม้เท้าคนวันพุธบางคนมีความกังวลในใจลึกๆนะคะนะแอบนอนไม่หลับแอบเครียดแอบกังวลนะคะจะบอกว่าถ้าเป็น The Moon นะคุณจะกังวลเกินเบอร์นะคะบางทีเรื่องมันยังไม่ได้มีความเป็นไปได้เลยนะคิดมากไปไปรอล่วงหน้าแล้วนะคะถึงเส้นชัยไปแล้ว <laughs> ฉันไปรอที่ destination นะคะประมาณนี้นะนะคะ The Fool นะคะพรุ่งนี้อาจจะมีการเดินทางนะคะหรือว่า พรุ่งนี้อาจจะได้ไปเที่ยวเล่นชิลๆที่ไหนที่ที่ที่คุณอยากไปนะคะสี่ไม้เท้าก็จบดีค่ะนะมีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะบางคนก็มีการมั่นหมายมีการขอแฟนแต่งงานนะคะหรือว่าถูกขอแต่งงานเรื่องของการงานดีค่ะมีความมั่นคงในระยะยาวนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่บอกว่า อุดมสมบูรณ์ดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะนะทุกอย่างจะเป็นไป ด้วยความ อุดมสมบูรณ์สุข ความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะพระราชินี ต่อไปคนวันพฤหัสบ้างนะคะสามใบ คนวันพฤหัสมีสตริงนะ มีเด็กถือดาบนะคะ มีโอปป้าก็มานะคะอัศวินถ้วยนะคะเขาบอกช่วงวันเนี้ยนะวันที่ สิบแปดเนี้ยเหนื่อยนิดนึงนะคนวันพฤหัสนะคะนะแต่ว่าเหนื่อยแล้วเนี่ยถ้าคุณอดทนนะคุณคุณใช้ความเย็นความอ่อนน้อมนะคะเข้าสยบความเคลื่อนไหวคุณจะสำเร็จได้ดีนะคะนะอาจจะต้องพบเจอกับคนที่เขาดื้อๆรั้นๆหรือว่าตัวคุณเองอาจมีเรื่องของการเดินทางสุดท้ายแล้วคุณก็จะมีคนมาให้โชคให้ลาภและให้ ให้ใจนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะบางคนก็นำโชคนำลาภนำข่าวดีมาให้บางคนมาให้ใจนะคะให้กำลังใจบางคนมาให้เป็นความรักเลยนะคะอาจได้พบเจอคนที่เขาสวยหล่อถูกใจคุณด้วยนะคะในวันนี้นะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่าไพ่บอกว่า ตอนนี้คุณต้องโฟกัสออนงานเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่คุณต้องเป็นคนที่แบบว่า ฉันทำได้ทุกอย่างใครใช้อะไรฉันก็ทำซื่อสัตย์นะคะแล้วก็ อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะมีความสามารถนะคะใช้ ใช้เร็วทำเร็วนะคะประมาณนี้นะอ่าใช้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็โฟกัสในหน้าที่การงานนะไพ่เตือนตรงนี้นะขอให้คุณเนี่ยมอบกายมอบวิญญาณให้กับงานไปเลยนะคะแล้วสุดท้ายผลของความที่คุณทำไปมันจะตอบแทนคุณนะคะนะจะเป็นเรื่องดีๆแน่นอนนะคะต่อไปนะคะคนวันศุกร์บ้างสามใบ คนวันศุกร์มี Wheel of Fortune นะคะ มี Temperance นะคะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ จริงจังมากเวอร์แล้วล่ะการเปลี่ยนแปลงนะ มี อ่า เด็กถือดาบนะคะ อ่าเขาบอกว่าบางคนนะเขาบอกว่าเนี่ยมันมีเปลี่ยนไพ่เปลี่ยนแปลงออกมาถึงสองใบมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะคะนะใครที่ไม่ดีอยู่มันก็จะเปลี่ยนเป็นดีนะคะแต่คิดว่ามันเปลี่ยนเป็นดีเป็นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็น temperance ทุกครั้งเนี่ยที่ temperance ออกเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง movement โยกย้ายนะคะใดๆนะคะแล้วมันจะดีขึ้นนะคะนะอ่าแล้วเขาบอกว่าคุณบางคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไกลเลยต้องเดินทางด้วยนะคะนะอาจมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยในชีวิตได้หมดนะคะแม้แต่ว่าคุณจัดบ้านใหม่ยังได้เลยนะนะคุณย้ายบ่อปลาจากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายจากหน้าไปหลังบ้านนะ <laughs> แล้วแต่คุณเลยนะเออคุณจะมูฟบ้านยังได้เลยเออเนี่ยอันเนี้ยนะแล้วมีการเคลื่อนย้ายที่เป็นการเดินทางด้วยนะคะนะก็ น่าจะดีขึ้นแหละนะเพราะว่าไพ่มันออกเป็นดีนะคะหรือเขาบอกว่า บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็มีเรื่องของอ่าการเดินทางนะคะหรืออ่าต้องพบเจอกับบริวารที่แบบว่าเขามั่นใจในตัวเองสูงหน่อยดื้อๆรั้นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทะนงตนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเอาไม่ค่อยอยู่แต่ก็ต้องมาทำงานร่วมกันมาเจอกันหรือว่าต้องมี activity ร่วมกันในวันที่สิบแปดนี้นะคะบางคนเท่านั้นนะอันนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอไพ่ทักพิเศษ อ่านี่ไงมันเดินทางอะคุณคุณจะไปไหนเนี่ยแหละอืมนะ นะคะเขาบอกมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มันจะดีขึ้นจริงๆค่ะนะคะเป็นหกดาบนะตามนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ไม่อยากเปลี่ยนไปเถอะมันจะดีขึ้นค่ะมันค่อยๆเป็นไปอย่างช้าๆแต่ชัวร์ คนวันเสาร์มีแปดเหรียญนะคะวันที่สิบแปดนะ มีสามไม้เท้านะคะ มี Emperor นะคะ ไพ่คนวันเสาร์ก็วันนี้ดีนะเขาบอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการหารายได้นะคะยังเป็นไปได้อย่างดีนะงานดีเงินดีนะคะเขาบอกว่าอาจมีการเดินทางหรือว่าการวางแผนการเดินทางหรือแผนงานนะคะสามารถทำได้เลยนะคะสิ่งที่คุณจดจดจ้องจ้องรอไว้หรือว่าวางแผนวางสเต็ปไว้แล้วสามารถเป็นไปตามนั้นได้เลยนะคะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์นะคะนะการต่างประเทศเด่นนะคะหรือว่าเรื่องของงานเนี่ยมีการบางคนมีความเจริญเติบโตมากขึ้นความสำเร็จมากขึ้นหรือบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าพูดถึงผู้หญิงคนนี้นะที่ฉันเห็นไพ่อันนี้ที่ไรก็ คิดว่าเขาเป็นแม่ค่ะนะคะ ลักษณะทรงคล้ายแม่นั่นแหละนะเพราะว่าเป็นผู้ให้ผู้คนที่ใจดีนะคะคนที่คอยฟีดคนที่คอยทรีตนะคะประมาณแม่นั่นแหละนะประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไพ่ออกอย่างเงี้ยก็ประมาณว่าคุณแม่คิดถึงนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่เกิดวันนี้นะคะดูอยู่ก็ลองใครแม่ยังอยู่ก็ลองติดต่อกลับหาที่บ้านหาคุณแม่ดูนะคะบางทีเขาคิดถึงคุณอยู่นะคะนะก็ลองดูหรืออีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าตัวคุณเองมีความเรียกว่าอะไรอะมีความสุขตามอัตภาพอะค่ะไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้นรนใดๆนะคะก็ มีความสุขได้ได้อยู่แล้วนะคะนะก็คือไพ่เขาบอกว่าถึงไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้คุณก็มีความสุขมีกินมีใช้อยู่สุขสบายนะคะมีตั่งเห็นป่ะคุณเห็นไหมตั่งมัน ถึงแม้มันจะแบบว่าไม่เท่าตัวอื่นนะตัวนี้เป็นควีนเนี่ยคือตัวควีนคัพเนี่ยเขาจะในบรรดาในบรรดาที่มีที่มีที่เขามีตั่งทองนั่งกันเนี่ย หมายถึงอ่า หมายถึงอะไร เก้าอี้ตัวใหญ่เนี่ยนะคะอ่าเขาคิงคิงคัพไอ้ควีนคัพเนี่ยเขาจะด้อยสุดนะคะแต่เขาก็มีความสุขค่ะเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะนะอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆไล่ลำดับไพ่เฉยๆนะคะเมื่อใดที่คุณได้ควีนคัพเนี่ยคือเหมือนสภาพคุณทรงๆอะนะไม่เลวไปกว่านี้แน่นอนนะคะถึงมันอาจจะไม่ดีไปกว่านี้แต่ว่าอ่าเรียกว่า มีความสุขดีนะคะสุขสบายดีนั่นเองนะคะนะในมือไม่มีคทานะคะเพราะเรื่องของอำนาจมันก็จะน้อยด้อยกว่าตัวอื่นๆเขานะคะแต่มีถ้วยโตนะคะมีมงกุฎนะคะมีตั่งทองแถมมีผ้าแพรพันห่มกายนะคะก็คือความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละค่ะนะคะก็ประมาณนี้เนาะนะคะอันนี้เทียบให้ฟังนะไม่ได้หมายความว่าวันนี้คุณจะ ไม่มีอำนาจหรืออะไรไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคะเปรียบเทียบให้ฟังเล่าให้ฟังว่าความหมายของไพ่มันคืออะไรนะฮะตามนั้นเลยค่ะมีความสุขดีแหละนะเรื่องของการเงินการงานผู้ใหญ่นะคะดีหมดเลยการต่างประเทศเด่นด้วยนะคะ จบแล้วนะคะท่านสุขวันเกิดเป็นไงกันบ้างนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้วันที่สิบเก้านะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ